ชุมแพครับ วันนี้มากับความเก่าแต่หมดแรงก็ไปยิงนะที่โอ้โหเอาแล้วครับ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงฮะ กรรมการหมุนเพิ่มให้หน่อย <laughs> 2-6นะครับ 2-6แล้วเริ่มยิงแล้วครับ ยิงไม่เข้าสักทีครับยุติธรรมชุมแพเริ่มศูนย์แล้ว <laughs> ส่งครับหัวหน้าทีมครับเจ้าซันของทางแสงทอง FC เบอร์ 19เอาแล้วครับอาจจะเป็นการผ่อนเกมดูเชิงก็ได้ครับสู้ต่อไป ครับลากผ่านทั้งทีละ3ละ4แสงทอง FC ส่งเข้ากลางลูกนี้ได้ไหมโอ้โหถูกผู้เล่นของทางยุติธรรมชุมแพสกัดลูกไว้ได้ครับ ไม่งั้นลูกนั้นเรียบร้อย ครับคุณครูครับ ครับ ประกาศจาก บอสนะฮะ อันนี้ไม่ใช่คำสั่งนะฮะแต่ต้องทำนะฮะคณะครูอาจารย์จากกีทิกนะฮะกรุณาเก็บขยะนะครับ แล้วมารวมกันอยู่ต้นมะขามนะฮะ ครับสนามบาสนะเดี๋ยวจะมีปอเต็กตึงโอจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บเอานะครับขอความกรุณาครับเราสถานศึกษาเราช่วยกันนะครับข้างหน้าข้างหลังก็จะมา เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ถ้าครั้งนี้สำเร็จทางบอสจีเทบอกว่า เราจะมีการอีกครับ พบปะสังสรรค์คลายเครียดครับให้ลูกน้องและทีมงานได้มีการผ่อนคลายนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะฮะ รักษาสมานและสามัคคีครับ เมื่อกีฬาจบเราก็จบ อ้าวลูกนี้ทันไม่ทันจะได้ทันโอ้โหผู้รักษาประตูยังล้มลุกขึ้นมาได้เตะออก ช้ำสามช้ำไม่เข้านะฮะ อ้าวทันไม่ทันเอาเบียดเบียดเบียดอ้าวโอ้โหลูกนี้ความดูความคล่องตัวของเด็กๆครับโอ้โหเตะมาทันที ไม่เข้า แสงทองแสงทองเห็นได้ไปดีส่งขึ้นได้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูไม่เล่นครับตอนนี้ยุติธรรมชุมแพบุกหนักครับหลังจากได้2ประตูเอ้าเห็นท่าไปดีโคกออกไปครับ